กับสวัสดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุภูทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย มื้อนี้ก็ มาทำบุญพี่น้องเอ้ยกับทางแม่
พอแห้งอยู่แล้วฮะ เออ คือบาทที่เจ็ดอยู่แล้วเนาะ
ทางนี้เพิ่นก็เฮ็ดกระปุ้น
อาจัดแล้วมันเป็น
ปุ้นหรือว่าขนมจีนแหละพี่น้องเอ้ยแจกพ่อแม่พี่น้อง
บ่ เออ เออถือว่ามากหนาหลายตาเนาะถือว่าเฮาก็ได้บุญประเพณีขอบเขตภายในบ้านเฮานี่ละพี่น้องเนาะ เออขอบเขตเทศบาลเฮานี่ละพี่น้องเจ้าศรัทธานำกันเนาะ เออ อย่าเป็นผู้ทำบุญไปบ่ได้เด้อคน
มื้อนี้พอดีตรงกับวันพระแล้วก็
พี่น้องบ้านดงเฮาก็
อันเพิ่นเฮ็ดบุญเลยพี่น้องเอ้ย บุญกองข้าวพ่อพี่น้อง
เออทางบ้านดงเฮาก็สิบุญพาเว
เฮาสิให้ทางแม่เป็นตากล้องให้พี่น้องเอ้ยเฮาสิไปใส่บาตรก่อน
พี่น้องก็ไปร่วม เออไม่ออกแป้งสิบพันกีบไม่ออกบ้านเก้าพันกีบเออ
ให้ทางแม่เป็นตากล้องให้พี่น้องเอ้ยไปใส่บาตรก่อนพี่น้อง
ครับ
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
เหลืออีกสองคนจะฮอดหา
เออ
นี่พ่อแม่พี่น้องการทำบุญที่ประเทศลาวประเพณี ของคนลาว บ่าวต่ายไป ใส่บาตรพี่น้อง
อ่าแม่ย่านี้สองหมื่นกีบเออเจ้าหาจะนำพี่น้อง เออแม่ย่าชื่นสิบพันกีบเออ อะไรไปแล้วเนาะ เออ ได้ผู้ละสิบละสิบจักว่าหลายเติบเนาะ เออก็จะได้ตื่นมาโลดเด้อ พอเฒ่าแก่แม่โฮมเอาขึ้นมาโลดเด้อ เออแล้วล่ะก็พอดีรับประทานอาหารเอาเชิญเลย
บ่าวต่ายกำลังใส่บาตรพี่น้อง
อันนี้ก็สิเป็นด้านในพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดกองบุญเฮ็ด บุญกองข้าวเด้อพี่น้องอัน บ้านบ่าวต่ายพี่น้องเอ้ย บ้านดงขมื่นเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง อันนี้คือเพิ่นประดับเอยอพี่น้องเอ้ย พาขวัญพี่น้องเอ้ย กองบุญ น่าจะเป็นครูบาเพิ่นกำลังฉันข้าวพี่น้อง อันนี้คือในหอแจกเด้อพี่น้อง เพิ่นประดับเอยอมพี่น้อง บรรยากาศภายในพี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้คือบรรยากาศข้างในวัดพี่น้องเอ้ย ผู้คนใส่บาตรหยาดน้ำก็ถือว่า สิแล้วแหล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นก็กินข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยก่อนสิ กลับเมือบ้านเมือช่องแล้วพี่น้อง ด้านนี้ก็สิเป็นสิมพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นกองข้าวพี่น้องเอ้ย ข้าว ที่เพิ่นมาโมมาทาน นี่ <laughs> อืม อันนั้นคือพ่อบ้านพี่น้องเอ้ย อืม อันนี้คือกองข้าวเลยพี่น้องเอ้ยที่ว่าประชาชนบ้านดงขะหมื่นเอามาโมมาทานนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เก็บเมี้ยนเป็นกระสอบกระสอบไปซี้แหละพี่น้องอันนี้ก็เป็นกอง อันนั้นคือพิธีที่ว่าเพิ่นเฮ็ด ประเพณีของแต่ละบ้านก็บ่คล้ายบ่คือกันพี่น้องเอ้ย นั่นคือเป็นพวกเฒ่าแก่แนวโฮมเพิ่นมานั่ง ปรึกษาหารือกันพี่น้องเอ้ย นี่อันนี้เป็นข้าวเปลือกข้าวสารที่ว่า เพิ่นสิเอามาเฮ็ดข้าวค้ำข้าวคูณแหละพี่น้อง จักหน่อยเพิ่นก็ สิได้เอากลับขึ้นเมือใส่เล้าใส่เฮียเพิ่นเมี้ยน ใส่สางข้าวสางน้ำพี่น้องเอ้ยโอ้ ก็ อือ อือ ทางนี้ก็สิเป็นด้านหน้าของวัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางนั้นก็สิเป็นหอกลอง เราก็ได้รีวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไปสองสามรอบเลยแหละพี่น้องเอ้ยวัดบ้านเราก็โอ้ทางนั้นก็ผู้สาวกินข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย <laughs> อืมอันไหนเป็นกุฏกุฏตัวที่ว่าเราเราเคยมาเฮ็ดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยตัวนั้นคือว่าเราเฮ็ดกับท้าวพ่อกุฏตัวนั้นแล้วก็พ่อน้องบิวแหน่แล้วก็อันนี้ อันนี้เราก็เฮ็ดพ่อน้องบิวแหน่ท้าวพ่อแหน่มาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยแล้วก็หอกลอง หอกลองนี่คือฝีมือพ่อน้องบิวเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยมุงหลังคากับท้าวพ่อเพิ่นมุงเพิ่นมุงดินขอพี่น้องเอ้ยฝีไม้ลายมือก็เห็นแบบซี้แหละพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็สิเป็นกุฏไม้อันนี้เป็นด้านหลังพี่น้องเอ้ยมีต้นพร้าวต้นหยังวัดบ้านเราก็เพิ่นเฮ็ดประดิบประดับอิหยังแบบว่าเป็นธรรมชาติธรรมชาติพี่น้องเอ้ยเพิ่นด้านหลังของวัดอันนี้ก็สิเป็นกุฏของอันครูบาแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตัวนั้นคืออันกุฏที่เพิ่นสร้างใหม่พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งนำกันพี่น้องนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดแบบเป็นธรรมชาติธรรมชาติแบบโบราณพี่น้องตกแต่งก็สิเฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องตัวนั้นคือกุฏที่เพิ่นสร้างใหม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ยังสร้างบ่ทันแล้วดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าว่ามีไผว่าอยากร่วมทำบุญสร้างสาพัฒนาพี่น้องเอ้ยก็ติดต่อมาได้ทางบ่าวต่ายก็ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างพี่น้องเอ้ยบ่าวต่ายก็อันได้โมทนานำเพิ่นคือกันพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นกุฏิใหม่พี่น้องเอ้ย ที่เพิ่นเฮ็ดใหม่เพิ่นสร้างใหม่พี่น้อง ความคืบหน้าก็ไปได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย เทปูนเทหยังอีก ทางพื้นทางด้านล่าง ด้านเทิงเพิ่นก็สิมุงไม้ไว้ซี้แหละพี่น้อง เบิ่งเราสิพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปเบิ่งด้านเทิงทางเทิงพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นทางเทิงพี่น้องเอ้ย ทางเทิงของกุฏิที่เพิ่นสร้างใหม่เลยพี่น้อง เพิ่นมุงแป้นเลยพี่น้องเอ้ย มุงแป้นมุงไม้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดแบบว่าโบราณพี่น้อง เฮ็ดแบบโบราณ สิเฮ็ดแบบซี้แหละพี่น้อง หลังคานี่คือว่าสวยสดงดงามอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแบบละเอียดปานนี้ปานนี้เด้อพี่น้องเอ้ย คันบ่ละเอียดปานนี้นี่เฮ็ดบ่ได้หลังคาไม้พี่น้องเอ้ย ตัวหน้าก็สิเป็นมุงกระเบื้องพี่น้องเอ้ย เป็นหอแจก กุฏิตัวนี้คือสูงกว่าหมู่เลยพ่อพี่น้อง อันนี้เป็นไม้ เป็นไม้ที่เพิ่นสิเอามาเฮ็ดต่อเติมออกไปแหละพี่น้อง เพิ่นเอามาเก็บไว้ ถ้ามี เอฟ ซี ผู้ใดอยากร่วมทำบุญหรือว่าอยากเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสาศาลาหรือว่ากุฏิพี่น้องเอ้ย ก็ติดต่อมาได้ทางบ่าวต่ายนี่แหละพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะ บ่าวต่ายสิได้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายนี่เด้อพี่น้อง พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย บ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง